สวัสดีลูกๆนักเรียนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้คณิตคิดเร็วสำหรับผู้ที่ทำและก็ฝึกมาเรื่อยๆกับคุณครูนะครับ ตอนนี้เรามาถึงเล่มที่สี่แล้วครับกำลังจะเข้าสู่การหารแล้วลูกนะ เรื่องการหารเนี่ยเท่าที่ครูสอนมาหลายๆปีเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องที่นักเรียนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ เพราะว่าจะหารไม่ค่อยได้และไม่เข้าใจวิธีการหาร จริงๆเนี่ยพื้นฐานของการหารก็คือต้องได้การคูณมาก่อนนะครับ เพราะการหารเนี่ยคล้ายๆกับส่วนกลับของการคูณ การคูณคือการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆจำนวนนั้น เช่นสุคูณแม่สองก็คือเพิ่มขึ้นครั้งละสองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพิ่มกี่ครั้งก็คือคูณตัวนั้นใช่ไหมครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่นการคูณก็คือแม่สอง สอง บวกสองก็คือเท่ากับสองคูณสองครับ มันก็คือ จำนวนสองใช่ไหมครับเนี่ยก็คือเลขสองที่มันซ้ำกันเนี่ยเรามา มันมีกี่ตัวแล้วครับลูกบวกกัน มันมีสองตัวแล้วก็คือคือคูณกันสอง สองคูณสองก็เป็นสี่อย่างนี้นะครับ อ่ะ สองบวกสองบวกสองอย่างเงี้ย ก็เป็นจำนวนเลขสองเหมือนเดิมครับเราก็สองเหมือนเดิม คูณเท่าไหร่ครับทีนี้มันบวกกันกี่ตัวสามตัวเห็นไหมครับมันซ้ำกันสามตัวเราก็คือคูณกับสามครับก็เป็นหก นี่คือการคูณครับ ส่วนหารจะเป็นด้านกลับ เหมือนลักษณะด้านกลับของมันนะครับ ตัวอย่างเช่น การหารคือการแบ่ง ให้นักเรียนเข้าใจอย่างนี้ครับการหารคือการแบ่ง เช่นนักเรียนมีเงินสิบบาทแบ่งกับน้องสองคนก็คือเอาสิบมาหารด้วยสอง โอเคนะครับการหารตัวหน้าคือจำนวนที่นักเรียนมีเปรียบเทียบนะครับ ตัวข้างหลังคือจำนวนที่นักเรียนต้องแบ่งออกว่าเป็นกี่ส่วน ตัวอย่างเช่นหกหารด้วยสอง เห็นไหมครับหกหารด้วยสองก็คือเอาหกมาแบ่งออกเป็นสองส่วน อ่า หกหารด้วยสองก็คือสองเท่าไหร่ได้หก เราจะคิดกันกลับกันนะครับเห็นไหมเราจะไล่จากข้างหลังว่าสองคูณกับอะไรแล้วได้หก ก็คือคูณกับอะไรครับ ก็คือคูณกับสาม อืมพูดง่ายๆก็คือสองคูณกับสามหรือสามคูณกับสองมันจะได้เท่ากับหกเวลาคิดให้นักเรียนคิดกลับด้านกันอย่างนี้ครับอ่าเห็นไหมครับเราถึงต้องได้สูตรคูณการแบ่ง การหาร จำไว้นะครับการหารคือการแบ่งการแบ่งคือการหารแต่เป็นลักษณะแบ่งที่เท่าเท่ากัน การคูณคือการเพิ่มขึ้นครั้งละจำนวนเท่าเท่ากัน อ่าครูสรุปให้ประมาณนี้ เพื่อให้เห็นภาพนักเรียนต้องฝึกทำนะครับอ่ะ มา มาทดลองทำ อันนี้การหารครูจะไปช้าๆนะครับ เพราะนักเรียนจะมีปัญหาเยอะ เราจะค่อยๆไปกัน อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สิบสอง เวลาเขาอ่านเขาอ่านอย่างนี้นะลูก สิบสอง หารด้วยสอง สิบสอง หารด้วยสอง เวลาเราคิดเราจะไปคิดว่า สอง คูณกับอะไรแล้วได้ สิบสอง เราถึงต้องได้สูตรคูณนี้ครับ สอง คูณกับอะไรได้ สิบสอง ครับ ให้คิดอย่างหนึ่งก็คือ สิบสอง หารด้วยสอง ก็คือ สิบสอง ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ สอง ส่วน เหมือนนักเรียนมีเงิน สิบสอง บาท แบ่งให้น้องเท่าๆกันกับนักเรียน ก็คือแบ่งให้คนสองคน ในคนละกี่บาทครับ คิดง่ายๆเลย ก็คือได้คนละ หก บาท พูดง่ายๆก็คือให้นักเรียนไปดูสูตรคูณครับ แม่สอง สอง เท่าไหร่ได้ สิบสอง ไล่ไปเลยครับ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สอง เป็นสี่ สอง สาม เป็นหก สอง สี่ เป็นแปด สอง ห้า เป็นสิบ สอง หก สิบสอง เห็นไหมครับ การหาร อ่า พอเดาออกนะ ถ้าอย่างนั้นตัวนี้คืออะไรครับ สูตรคูณแม่สาม มันอ่านว่า ยี่สิบสี่ หารด้วยสาม นักเรียนก็ไปดูสูตรคูณแม่สาม สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ ครับ สาม คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สอง เป็น หก สาม สาม เป็น เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด อ่า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ คำตอบก็คือ แปด เห็นครับ โอเคนะ พอเข้าใจนะครับ เหมือนตัวนี้ครับ ข้อที่สาม ยี่สิบห้า หารด้วยห้า ก็คือมีเงิน ยี่สิบห้า บาท จินตนาการออกใช่ไหมลูก แบ่งออกเป็นเหรียญห้า ได้กี่เหรียญ พูดง่ายๆเลย อ่า เพราะเราแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนก็คือเป็นเหรียญห้านี่แหละ ไปแลกเป็นเหรียญห้าได้กี่เหรียญ ได้กี่เหรียญครับ เราก็ไปดูว่า ห้า เท่าไหร่ได้ ยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า โอเคนะ นักเรียนดูสูตรคูณรู้เรื่องแล้วนะครับ ทีนี้การหารถ้านักเรียนยังไม่แม่นเอาสูตรคูณขึ้นมาดูนะครับ ทีนี้ครูจะพาเริ่มไปแล้วนะ สี่เท่าไหร่ได้ สามสิบสอง ครับ สูตรคูณท่องประจำจะรู้ สี่ แปด สามสิบสอง อันนี้เราก็มาดูเลยครับ หก เท่าไหร่ได้ สี่สิบสอง หก เจ็ด สี่สิบสอง เจ็ด เท่าไหร่ได้ ห้าสิบหก ก็คือ ห้าสิบหก หารด้วยเจ็ด ก็คือ เจ็ด เท่าไหร่ได้ ห้าสิบหก ครับ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เก้า เท่าไหร่ได้ หกสิบสาม เก้า เจ็ด หกสิบสาม แปด เท่าไหร่ได้ หกสิบสี่ แปด แปด เป็น หกสิบสี่ แหม คิดแบบนี้ง่ายไหมครับ นี่คือการหารเบื้องต้นนะลูก แปด เท่าไหร่ได้ เจ็ดสิบสอง ครับ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เก้า เท่าไหร่ได้ แปดสิบเอ็ด เก้า เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด นี่เห็นไหมครับ คือเราคิดกลับไปทางนี้ลูกเราหาตัวมาคูณกับเก้าอะไรคูณเก้าแล้วได้แปดสิบเอ็ดเวลาคิดการหารให้นักเรียนไปดูสูตรคูณนะครับถ้าท่องยังไม่แม่นไปดูสูตรคูณแม่เก้าโอเคนะเห็นไหมชุดที่หนึ่งเราเสร็จแล้วนะครับว่าไปชุดที่สองยังหารลงตัวนะครับยังเป็นสูตรคูณง่ายๆอยู่นะไปดูแม่อะไรครับสิบแปดหารด้วยสองก็ดูสูตรคูณแม่สอง สองเท่าไหร่ได้สิบแปด สอง เก้า สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ห้าเท่าไหร่ได้สามสิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้า สี่เท่าไหร่ได้สามสิบหก สี่ เก้า สามสิบหก หกเท่าไหร่ได้สี่สิบสอง หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบแปดหารด้วยแปดก็คือแปดเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบเก้าหารด้วยเจ็ดก็คือเจ็ดเท่าไหร่ได้สี่สิบเก้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบสี่หารด้วยเก้าก็คือเก้าเท่าไหร่เก้าคูณกับอะไรได้ห้าสิบสี่อ่ะถ้าพูดเต็มๆเออแต่พูดเต็มๆเก้าอะไรครับเก้า หก ห้าสิบสี่ เจ็ดเท่าไหร่ได้หกสิบสาม เจ็ด เก้า หกสิบสาม เก้าคูณกับอะไรได้เจ็ดสิบสอง เก้าคูณแปดนี่เราใช้สูตรคูณนะครับยังยังเป็นเรื่องง่ายๆแบบลงตัวอยู่นะครับลูกโอเคนะครับทีนี้ถ้าสูตรคูณไม่ได้แล้วหมายถึงว่ามันไม่ได้ตรงตัวแบบเป๊ะๆไม่เกินสิบสองอ่ะมันจะเริ่มมากขึ้นนะครับอ่ามันจะเริ่มมากขึ้นนักเรียนก็ต้องใช้วิธีการหารโดยการตั้งหารหรือหารสั้นหารยาวก็ได้ผู้ถนัดที่สุดก็คือการหารยาวนะครับสิ่งที่ครูถนัดที่สุดคือการหารยาวนะครับเอาแบบช้าๆเนาะจุดที่สามนะครับเอาแบบช้าๆข้อที่หนึ่ง สามสิบหกหารด้วยสองเราก็ไปดูว่าสองเท่าไหร่ได้สามสิบหกวิธีการตั้งหารครับสามสิบหกดูวิธีแรกนะสองเท่าไหร่ได้สามสิบหก สอง หนึ่งเพราะสองน้อยกว่าสามใช่ไหมครับลูกถ้าสองน้อยกว่าสามแต่สองคูณสองเป็นสี่มันเกินสามดังนั้นเราก็เลยเอาสองคูณหนึ่งเป็นสองมาเขียนไว้ครับแล้วเอาลบกันครับคำว่าลบคือลบเฉพาะตัวนี้นะครับตัวข้างหน้าเนี่ยสามลบสองเหลือหนึ่งครับทำไงต่อลูกดึงลงมาครับดึงหกลงมา กลายเป็นสิบหก สองเท่าไหร่ได้สิบหก สองเลยครับสอง แปดเป็นสิบหกเอาแปดมาเขียนตรงนี้ครับนี่คือตัวที่จะมาคูณกับสองนะครับอ่าจะได้เท่ากับสิบหกลบกันเหลือศูนย์เป็นอันจบครับไม่มีเศษคำตอบที่ได้คือตัวนี้ครับสิบแปดอันนี้การหารยาวนะครับหารสั้นหลักอ่านักเรียนทำอย่างนี้ก็ได้ครับนี่สามสิบหก สองเท่าไหร่ได้สามสิบหก สอง หนึ่งเป็น สอง ลบกันเหลือเศษหนึ่งกลับกลายเป็นสิบหก สองเท่าไรสิบหก สอง แปด นี่ตั้งแบบนี้ก็ได้ครับคำตอบเหมือนกันเห็นไหมครับลูก แบบนี้คนเข้าใจจะทำง่ายแต่ถ้าใครไม่เข้าใจครูแนะนำให้หารแบบนี้ครับตั้งหารเหมือนครูหารตัวแรกนะครับ หรือหารในใจเป็นปูครูจะคิดครับสองเท่าไหร่ได้สามสิบหก สองเป็นสอง เหลือเศษหนึ่งดึงมาหกเป็นสิบหก สองเท่าไหร่สิบหก เป็นแปดเนี่ยคือหารในใจ คิดทดในใจเลยอันนี้คือถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนจะได้เหมือนตัวนี้อ่าสมมุติแล้วข้อสองครูทดในใจล่ะสามเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด สาม หนึ่งเป็นสามเหลือสิบแปดตรงนี้ได้หนึ่ง สามเท่าไหร่สิบแปด สามเป็นสิบหก เนี่ยครูคือครูทดในใจ โอเคนะครับอ่ะลองมาตั้งหารดู มันจะได้สิบหกไหม สี่สิบแปด หารด้วยสาม สามเท่าไหร่ได้สี่ครับ สาม หนึ่งเป็นสาม หาสุคูณที่มาคูณแล้วได้ค่าน้อยกว่าตัวนี้นะครับตัวสี่ ก็คือสามก็คือสามคูณหนึ่งเป็นสาม ลบกันเหลือหนึ่งครับดึงอะไรลงมาครับดึงแปด สามเท่าไหร่ได้สิบแปด สาม หกเป็นสิบแปดครับ เห็นไหม ลบกันเหลือศูนย์จบครับไม่ต้องหารต่อ เนี่ยเราก็จะได้สิบหก ทบทวนแล้วนะครับอ่าแล้วแต่เขาจะใช้วิธีไหนนะครับมา ห้าเท่าไรได้เจ็ดสิบถ้าหารในใจ ห้า หนึ่งเป็นห้า ในหนึ่ง เหลืออะไรครับเจ็ดลบห้าเหลือสอง หนึ่งศูนย์ลงมาเป็นยี่สิบ คิดในใจนะ ห้าเท่าไรได้ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบลงตัวไม่ลบลงตัว อ่ะก็จะตอบสิบสี่ทำให้นักเรียนดูอ่า เจ็ดสิบ กูบอกแล้วกูยังจะไปช้าๆนะครับกูจะยังไม่เร็วเห็นไหม ห้าคูณกับอะไรได้น้อยกว่าเจ็ด แต่มากกว่าห้าก็คือคูณหนึ่ง มันเท่ากับห้าไม่มากกว่า <laughs> ตัวทีนะครับเราก็ลบกันครับ เจ็ดลบห้าเหลือสอง ดึงอะไรลงมาลูกดึงศูนย์ ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ นะครับวิธีหาร มามาฝึกในใจต่อครับ สองเท่าไหร่ได้เจ็ด อืมไม่มีอ่ะสองหนึ่งเป็นสองอู้ลบกันเหลือหลาย บางคนเอาสองหนึ่งนะครูจะตั้งให้ดูนะครับ เจ็ดสิบสอง สองเท่าไหร่ได้เจ็ดบางคนเอาหนึ่งก็สองไงครับ มันเหลือห้า ห้ามันเยอะกว่าสองไหมครับลูก มันเยอะกว่านะครับ มันยังเยอะกว่า ดังนั้นเอาหนึ่งเนี่ยจึงไม่ได้ครับ ให้เราหาตัวที่มาคูณ ตัวที่มาคูณกับสองแล้วมีค่าใกล้เคียงกับเจ็ด แต่มีค่าน้อยกว่าเจ็ด มือมีค่าใกล้เคียงกับเจ็ดแต่ให้น้อยกว่าเจ็ด เช่น สองคูณสองเป็นสี่ สมมุตินักเรียนเอาสองนะ สองคูณสองเป็นสี่ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับสาม สามมันยังมากกว่าสองลูก ตัวนี้ ไม่เอานะครับเราต้องให้เศษที่ลบมาแล้วเหนือกว่าเอ้ยน้อยกว่าตัวที่เอาไปหาร โอเคนะ ดังนั้นถ้าแม่สองยังเป็นสี่ยังเหลือสามเราก็แม่สามสิ สองคูณสามเป็นหกเออลืมลบตัวนี้ตัวทีนะครับ สองคูณสามเป็น หกอ่าเอาแบบช้าๆนะ เห็นไหมครับลบกันเหลือหนึ่ง เศษที่เกิดขึ้นน้อยกว่าตัวตั้งหารไหมครับไปน้อยกว่าตัวหารไหม น้อยกว่าครับเราจึงรับสาม ทีนี้ลบกันเหลือหนึ่งทำไงต่อครับดึงตัวนี้ลงมาครับ เหมือนเดิมสองเท่าไหร่ได้สิบสอง สอง หกเป็นสิบสอง ลบกันเหลือศูนย์ คำตอบคือสามสิบ หก โอเคนะครับอันนี้ไปช้าๆนะ คือสามสิบหก ข้อห้า ลองทำแบบ ในใจดูครับลูกข้อห้า หกเท่าไรได้เจ็ด หก หนึ่งเป็นหก หก หนึ่งเป็นหกลบ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง เอาแปดมาต่อกลายเป็นสิบแปด หกเท่าไรได้สิบแปด หก สามสิบแปดตอบสิบสาม เร็วขึ้นไหมครับมันจะคล้ายการหารสั้นครับ มันจะคล้ายการหารสั้นนะครับอ่าดูนะครับ เจ็ดสิบแปดกับหกเนี่ยมันจะ ไอ้เจ็ดสิบแปดหารด้วยหก หกเท่าไรได้เจ็ดสิบแปด หก หนึ่ง เห็นไหมครับอ่าเศษหนึ่งเป็นสิบแปด หกเท่าไรได้สิบแปด สามเห็นไหมครับ การหารในใจของครูคือคล้ายการหารสั้น คือการหารสั้นดีๆนี่แหละแต่กลับด้าน นะครับ อ่าพอเข้าใจไหม โอเคนะครับไป ไปต่อที่ข้อหก เจ็ด เท่าไรได้แปด หนึ่งชัวร์ครับคุณครูเพราะเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดลบกันเหลือเป็นสิบสี่ก็สองอีกครับคุณครูนะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ เราได้สิบสอง สามเท่าไหร่ได้ แปดสิบเจ็ดครับ สามใกล้เคียงสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก อ่าสาม สองเป็นหก แปดลบหกเหลือสองเป็นยี่สิบเจ็ด สามเท่าไหร่ได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด อ่าแสดงว่าข้อนี้ตอบยี่สิบเก้าครับ อืม โอเคไหมครับ ไปต่อกันที่ข้อแปดครับ ห้าเท่าไหร่ได้เก้าสิบ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบเฮ้ยเกินแสดงว่าต้องเอาหนึ่งอ่าเก้าลบห้าเหลือสี่เอาศูนย์มาต่อเป็นสี่สิบ ห้าเท่าไหร่ได้สี่สิบ ห้า แปด สี่สิบครับตอบสิบแปดโอเคนะครับ เราจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับเราต้องฝึกนะครับฝึกให้คล่อง สี่เท่าไหร่ได้เก้าสิบสอง สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดเอาสองครับรับสองไว้ลูกอ่า เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง เอาสองมาต่อเป็นสิบสอง สี่เท่าไหร่ได้สิบสอง สี่ สาม สิบสองเป็นยี่สิบสามครับ สี่เท่าไหร่ได้เก้าสิบหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สองครับอ่า เก้าลบแปดเหลือหนึ่งครับเอาหกมาต่อเป็นสิบหก สี่เท่าไหร่ได้สิบหก สี่ สี่ สิบหก ตอบยี่สิบสี่ครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับเออ เร็วไปไหม ถ้าเร็วไปครูจะพาเราไปช้าๆนะครับ อ่าฝึกไปช้าๆให้เราฝึกควบคู่ระหว่างหารสั้นหารในใจและก็การตั้งหารมามาชุดที่สี่ครับต่อกันที่ชุดที่สี่ครับลูกแต่ชุดที่สี่เนี่ย ครูจะเริ่มด้วยการตั้งหารก่อน เออให้เราตั้งหารก่อนนะครับ สี่สิบสอง ตั้งง่ายๆเลย สามเท่าไหร่ได้สี่สิบสอง สาม หนึ่งเป็นสามลบกันเหลือหนึ่งดึงสองลงมาครับ สามเท่าไหร่ได้สิบสอง สาม สี่ สิบสอง ลบกันเหลือศูนย์ครับตอบสิบสี่ ทันนะนี่ใกล้เคียงครับป่ะหารสั้นครับสามเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด ตั้งหารไหม อ่าลองหารสั้นดูสี่สิบแปด สามเท่าไหร่ได้สี่สิบแปด สาม หนึ่งเป็นสาม เหลือหนึ่งไว้ในใจครับลูกเออเศษมันเหลือหนึ่งใส่เป็นสิบแปดดึงแปดไปใส่สามเท่าไหร่ได้สิบแปด สาม หกเป็นสิบแปดตอบสิบหก นี่ เนี่ยบางคนจะสับสนวิธีนี้เพราะไม่เห็นตัวเลขใช่ไหมครับ อ่ามาข้อสาม หารแบบคิดในใจเลยสี่เท่าไหร่ได้ห้า สี่ หนึ่งเป็นสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งเอาสองมาต่อเป็นสิบสอง สี่เท่าไหร่ได้สิบสอง สี่ สาม สิบสอง ตอบสิบสามครับ ทันไหม โอเคนะสี่เท่าไหร่ได้ห้าสิบหกอ่าตั้งหารทำสลับกันให้ก่อน ช่วงแรกแล้วก็จะพาเราฝึกคิดแบบ หารในใจเลยคิดไปเร็วๆสี่ หนึ่งเป็นสี่เหลือหนึ่งดึงหกลงมาสี่ สี่ สิบหกอ่าตอบสิบสี่ครับ โอเคนะครับตอบสิบสี่ ต่อไป ข้อห้าครับห้าเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า เจ็ดลบห้าเหลือสองเอาห้าไปต่อเป็นยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้าตอบสิบห้าครับ เริ่มในใจดีกว่าใช่ไหมลูกจะได้เร็วเพราะมันเป็นคณิตคิดเร็วแต่เราจะค่อยๆไปถ้าใครไม่เข้าใจก็ตั้งหารนะครับ ฝึกบ่อยๆนะลูก หกเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบแปด หก หนึ่งเป็นหก เออหก หนึ่งเป็นหก ลบกันเหลือหนึ่ง เอาแปดมาต่อเป็นสิบแปด หกเท่าไหร่ได้สิบแปด หก สาม สิบแปดตอบสิบสามครับ หารในใจเลยคิดในใจเลย ห้าเท่าไหร่ได้แปดสิบห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า อ่าแปดลบห้าเหลือสามเอาห้าไปต่อเอาห้าตัวนี้เป็นหลังต่อหลังกับสามที่เหลือมาเป็นสามสิบห้า ห้าเท่าไหร่ได้สามสิบห้าครับ ห้าเจ็ดสามสิบห้า จากที่เรารับหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดครับ ทันนะ คุณเริ่มพาคิดในใจนะครับแปดเท่าไหร่ได้เก้าสิบหกครับ แปดเท่าไหร่ครับแปดคูณสิบสองครับโอ้ ใช่ไหม เออ แปดคูณสิบสองครับเพราะสูตรคูณผมท่องได้อยู่ตัวนี้ใช่ไหมอ่าทีนี้มาตัวนี้บ้างเจ็ดเท่าไหร่ได้เก้าสิบแปด เจ็ดหนึ่งชัวร์ใช่ไหมครับอ่านี่รับหนึ่งเขียนตรงนี้จะได้ไม่ลืม เหลืออะไรครับเหลือสอง เก้าลบเจ็ดเหลือสองแปดมาเป็นยี่สิบแปดเจ็ดเท่าไหร่ได้ยี่สิบแปดครับเจ็ดสามยี่สิบแปดครับ หกเท่าไหร่ได้เก้าสิบครับ หกหนึ่งเป็นหกเก้าลบหกเหลือสามตัวเอาด้วยศูนย์เป็นสามสิบหกเท่าไหร่ได้สามสิบครับ หกห้าสามสิบ ชุดที่สี่นะครับแบบคิดในใจมาชุดที่ห้าครับ เราจะคิดในใจนะครับไปแบบเร็วเหมือนเดิมนะครับลูกห้าเท่าไหร่อ่าห้าสิบเอ็ดหารด้วยสามก็สามเท่าไหร่ได้ห้าสิบเอ็ด สามหนึ่งเป็น สาม เหลือสอง ต่อท้ายด้วยหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดสามเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบหารด้วยห้า รับอะไรครับเจ็ดหนึ่งเป็นเอ้ยห้าหนึ่งเป็นห้า เหลือสองใส่ศูนย์ห้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบทันนะ ทันนะครับหรือใครไม่ทันอาข้อสามพูดช้าๆนะสามเท่าไหร่ได้เจ็ด สามสองเป็นหกกูเขียนสองไว้รอนะครับ เจ็ดลบหกเราลบในใจนะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ดึงสองมาครับกลายเป็นสิบสอง สามเท่าไหร่ได้สิบสองครับสามสี่สิบสอง อันนะ ไปไปทีนี้จะพาเราไปแบบเร็วๆนะครับ เหลืออยู่เจ็ดข้ออ่ะ สี่ สี่หนึ่ง เป็นสี่ เหลือสาม สี่เท่าไหร่ได้สามสิบหก สี่เก้าสามสิบหก ห้าเท่าไหร่ได้แปดสิบครับ ห้าหนึ่ง ห้าหกเป็นสิบหกใช่ไหมเพราะห้าหนึ่งเป็นห้าเหลือสี่แปดลบห้าเหลือสามเอาศูนย์ไปต่อเป็นสามสิบ ห้าเท่าไหร่ได้สามสิบก็คือหก เร็วไหม เริ่มเร็วเลยนะทีนี้กูจะเร็วแล้วก็จะคิดในใจอีกสามข้อเดี๋ยวจะอธิบายอีกสองข้อนะครับอ่ะไป แปดเท่าไหร่ได้หกสิบสี่ แปดหนึ่งแปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ไอ้หกเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ครับ หกสี่ยี่สิบสี่ ห้าเท่าไหร่ได้แปดสิบห้าห้าหนึ่งเป็นห้าเหลือสาม เอาห้าไปต่อเป็นเจ็ดสิบห้าห้าเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบห้า ไอ้สามสิบห้าห้าเจ็ดสามสิบห้า เนี่ยเราคิดในใจครับอ่ะทีนี้ครูจะคิดแบบไม่พูดนะ เสร็จแล้ว นี่แบบคิดในใจเลยหารแบบในใจ ต้องฝึกนะครับลูก ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าไม่ได้ให้ตั้งหาร ให้ตั้งหารนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะลูก อ่า ค่อยๆทำไป ครั้งหน้านะครับ เราจะเป็นหารแบบสามหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก ครูจะไปช้าๆก่อนเสมอนะครับ แล้วให้เราฝึกฝึกฝึก เออ ถ้าเราเราหารเป็นเนี่ย แสดงว่าเราได้สูตรคูณ ย้ำนะครับ ให้ท่องสูตรคูณ ต้องท่องสูตรคูณนะครับ ถึงจะได้ลูก ถึงจะมาหารได้ สำหรับคลิปนี้โอเคก่อนนะครับ สวัสดีครับ